สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะคะ เด็กๆดูนะคะ ดูที่หน้าจอได้เลยนะคะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะมาเรียนเกี่ยวกับคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นั่นเองนะคะ วิสรรชนีย์นะคะก็คือสระอะนะคะ เด็กๆสระอะนะคะ คำที่มีนะคะคำที่มีประวิสรรชนีย์นะคะ ก็คือคำที่ผสมด้วยสระอะนะคะ แล้วก็คงรูปสระอะนะคะ ไว้ด้านหลังพยัญชนะ แล้วก็จะมีการ อ่านออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ก็คือคำที่ไม่ผสมกับสระอะแต่ ไม่มีรูปสระอะนะคะ เวลาเราอ่านออกเสียงสระอะเนี่ยจะออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ อย่างเช่นคำว่า กระทะนะคะ กระทะ
กระทะ กระทะ
กระทะเด็กๆอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ กระทะ คำต่อไปนะคะ สะพาน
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 ต่อไปนะคะ ประทัด ประทัด
ประทัด
อ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ คำต่อไปคำว่า มะม่วง
มะม่วง มะม่วง
มะม่วงนะคะ คำต่อไปคำว่ากระต่าย
กระต่าย
กระต่ายนะคะ คำต่อไปคำว่า
ตะกร้า
ตะกร้านะคะ ตะกร้าตะกร้าออกเสียงรอเรือด้วยนะคะตะกร้านะคะเด็กๆดูนะ ถ้าคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ ก็คือจะมีสระอะนะคะ แล้วก็อ่าน เสียงสระอะเนี่ยเต็มเสียงเลยนะคะ ตามตัวอย่างคำไม่ว่าจะเป็นกระทะสะพาน ประทัดมะม่วง กระต่าย ตะกร้านะคะ ซึ่งเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ทั้งหมดเลยนะ ทีนี้นะคะเรามาดูคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันบ้างนะคะ อย่างเช่นคำว่า
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา เวลาพวกเราเขียนไม่มีสระอะเนาะแต่เวลาเราอ่านจะอ่านออกเสียงสระอะกึ่งเสียงนะคะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตานะคะตุ๊กตานะคะ ต่อไป
ดอกชบา
ดอกชบานะคะดอกชบา
ขนม
ขนมนะคะ สังเกตนะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จะไม่มีรูปของสระอะนะคะ แต่ว่าเวลาเราอ่านออกเสียงอ่านสะกดคำนะคะ จะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงเท่านั้นนะคะเด็กๆ ต่อมา
วิทยุ
วิทยุนะคะ
วรรณยุกต์
วรรณยุกต์นะ
ธนาคาร
ธนาคารนะคะอ่ะเอาใหม่สิมาอ่านพร้อมกันนะคะคำแรกตุ๊กตา ตุ๊กตานะคะคำที่สอง ดอกชบา
ดอกชบา
คำที่สาม ขนม
ขนม
คำที่สี่วิทยุ
วิทยุ
คำที่ห้าวรรณยุกต์
วรรณยุกต์
คำที่หกธนาคาร
ธนาคาร
โอเคนะคะเด็กๆเห็นข้อสังเกตแล้วใช่ไหมถ้าเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์จะมีสระอะและอ่านสระอะเต็มเสียงแต่ถ้าเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จะไม่มีรูปของสระอะนะคะแต่เวลาเราอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียง อะกึ่งเสียงเท่านั้นนะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะคำว่าแมงคำนี้คำว่าอะไรเอ่ย
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนนะคะแมงกะพรุนนะคะ
แมงกะพรุน
ลองจับคู่สิคะว่า คำอ่านนะคะของแมงกะพรุนนะคะ คำนี้นะคะ ลองจับคู่สิคะว่าแมงกะพรุนคือคำไหนที่เขียนถูกต้อง คำไหนเอ่ย คำที่สองนะคะเขียนว่าแมงกะพรุนนะคะ แมงกะพรุนเขียนแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์ประสมด้วยสระอะและคงรูปสระอะไว้นะคะออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะแต่คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะจะประสมด้วยสระอะแต่จะไม่ปรากฏรูปของสระอะนะเวลาเราอ่านออกเสียงก็จะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ นี่คือข้อแตกต่างนะ ทีนี้เรามาดูใบงานนะคะใบงานเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะให้เด็กๆนำคำมาเติมในช่องนะคะคำไหนที่จัดอยู่ในคำที่ประวิสรรชนีย์อย่างเช่นคำที่มีสระอะนะคะ เด็กๆก็นำมาเติมอย่างเช่นคำว่าประหลาดมะพร้าวนะคะละเอียดเหล่านี้นะเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะก็อย่างเช่นธรรมชาตินะคะเด็กๆก็เอานำมาเติมทหารอะไรเหล่านี้นะคะ นำมาเติมให้ถูกต้องนะสำหรับวันนี้นะคะถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ